สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านครับ กับสวนทุเรียน ของคุณป้าคิมูระครับ เป็นตอนเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะฮะ แต่ว่าวันนี้พามาดูการเปลี่ยนแปลงต่อจากตอนที่แล้วครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลง ของทุเรียนไปขนาดไหนแล้ว พร้อมกับ ผมพาชมแล้วก็จะเล่าเรื่องราว จากต่อจากตอนที่แล้วมาสู่ตอนนี้เลยครับ จากที่ผมได้ถ่ายทำตอนที่แล้วไปฮะมาถึงปัจจุบันทุเรียนได้ประมาณขนาดนี้แล้วครับ เดือน สิ้นเดือนสิงหานะครับ จะเข้าสองปีเต็มครับ กับสวนทุเรียนของคุณป้าคิโมระเนี่ยฮะที่ผมได้เข้ามาดูแลช่วงต้นๆต่อจากปีแรกครับ ปีแรกเลยผมดูแลปีที่สองมีน้องอีกคนหนึ่งมาช่วยดูแล ผมก็มา ช่วยในส่วนของการแต่งกิ่ง การดูแลสุขภาพบ้างครับ ดูแลเรื่องน้ำบ้างครับ คือ มีแค่มามีส่วนร่วมกับคุณป้าแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งมาดูในเรื่องของเคมีครับ ทุเรียนก็ สำหรับผมก็ว่าโอเคครับแต่ในช่วงของ เมื่อตอน อากาศร้อนๆแรงๆครับ ทุเรียน ที่โซนที่ผมอยู่เนี่ยฮะอำเภอ โนนสุวรรณตำบลดงอีจานฮะตรงเนี้ย ชะงักครับ ทุเรียนไซส์นี้ชะงัก ยอดจะออก กระแด้งกระแด้งแก่นๆเงี้ย ภาษานี้ก็น่าจะเข้าใจนะกระแด้งแก่นๆเนี่ย แล้วก็ ของใครที่ที่ไม่ถึงน้ำนะครับ ไม่ถึงน้ำนี่ชะงักการโตเลยครับ การเจริญเติบโตนี่ชะงักไปเลย ดูครับ ประมาณ เกือบสองปีก็ขาดเดือนเดียวครับ เดี๋ยวลองไปดู ทางด้านโซนโซนนู้นอีกฮะ มาดูโซนนี้ครับ โซนติดบ้านครับ การเจริญเติบโตก็ ไล่เลี่ยเท่ากันฮะ ปีที่ เข้าใกล้ปีที่สองเนี่ยครับ เริ่มเริ่ม ทั้งแปลงเริ่มปรับ การเจริญเติบโตเริ่มเท่าๆกันแล้ว ผมเอง ส่วนใหญ่เลยนะครับ หลังจากหนึ่งปีแรกที่ดูแลมาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนมาแต่งกิ่ง มาแต่งกิ่งมา มาเอากิ่งไว้ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีบ้าง แล้วก็มาดูเรื่องระบบน้ำเล็กๆน้อยๆครับ ส่วน ส่วนน้องอีกคนหนึ่งที่ที่มาดูแลป้าแกจ้างนะครับ ป้าแกจ้างน้องอีกคนหนึ่งมามาฉีดพ่นพวก วิตามินแล้วก็ เคมีที่เกี่ยวกับ ป้องกัน เพลี้ยแมลงอะไรแนวๆนี้ฮะ